สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับ วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมสดสดร้อนร้อนๆนะครับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ วันนี้ก็ได้มีชาวบ้านมาปรับดินนะครับจะลาดปูนแล้วเด้อนะครับ วันนี้เอารถทางช่องมาวินกับป้าต่อยมานะครับ อ่ารถทางช่องมาวินกับป้าต่อยมานะครับ ก็วันนี้ท่านผู้ชม นะครับ คือ เพิ่นมาปรับดินนะครับมาปรับดินพื้นที่เพื่อที่จะลาดปูนนะครับ ได้ซื้อไวเมดมานะครับอ่า ซื้อไวเมดมาเรียบร้อยแล้วที่มาลาดปูนนะครับปรับพื้นที่ปรับปรับหมองดินดีๆ นะครับอ่ากับทางช่องมาวินชาแนลนะครับกับป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับนี่ ซื้อไวเมดมาเดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะเอาไวเมดมาอีกประมาณมวนสองมวนนี่แหละเพื่อที่จะเอาไวเมดมาว่างหมองนี้นะครับผมเนาะ ที่สดๆร้อนๆเพราะว่าเอารถไถมาแล้วนะครับมาปรับพื้นที่เด้อดินแก้นแล้วเด้อท่านผู้ชมนะครับอนุโมทนาบุญสาธุด้วยเด้อกับท่านผู้ชมเด้อใครอยากจะร่วมทำบุญนะครับเทพื้นลาดปูนที่หน้าศาลปู่นะครับนี่ทะเบียนโอ้มีทะเบียนตอนนี้รถไถมันมาปรับไปแล้ว นะครับเอามาปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลาดพื้น ตรงหน้าศาลปู่ก่อนที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับที่ได้ที่ได้ขอไว้นะครับท่านผู้ชมเด้อ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสาธุสาธุกับท่านผู้ชมด้วยที่ได้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับร่วมบริจาค ออกเงินซอยกันคนละเล็กคนละน้อย นะครับเพื่อที่นี่เพิ่นก็มีชาวบ้านมาปรับพื้นที่ได้แล้วนะครับพร้อมที่จะลาดแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าขออนุโมทนาบุญสาธุกับท่านผู้ชมด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ อ่าวันนี้จะเริ่มการทำการเทพื้นนะครับเดี๋ยวซื้อไวเมดมาเรียบร้อยแล้วนะครับชาวบ้านเพิ่นก็ปรับพื้นที่นะครับ ทุกคนนะครับอ่าปรับพื้นที่กันรวมบ่สมพ่อได้กะให้ได้เด้อครับท่านผู้ชมเด้อขออายุดีมีแห้งกันสุขุทุกคนกับ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับสาธุสาธุด้วยนะครับวันนี้ได้มาทำได้มาวางไวเมดแล้ว นะครับ นี่ครับ อ่า ผู้ใดโทรมาหาข่อยเนาะบัดนี้นี่ท่านผู้ชม นี่ครับผมกับปู่ขุนหารครับ นะครับ โอ้นี่ครับผมท่านผู้ชม ปู่เอ้ยลูกหลานได้ซื้อของซื้อหยังมาเตรียมลาดพื้นให้ปู่เด้อปู่เด้อให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เพิ่นได้ร่วมทำบุญสุขหูสุขคนที่เพิ่นได้ร่วมทุกบาททุกสตางค์มานี่ลูกหลานได้นำเงินมา มาลาด ปูนหนาปู่แล้ว เดี๋ยวนะเด้อท่านผู้ชมเด้ออ่า งวดนี้ละปู่เอ้ยขอตรงๆสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อของงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เด้อปู่ขอตรงๆให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกันงวดงวดนี้อ่าลูกหลานก็ได้นำปัจจัยทุกบาททุกสตางค์มาลาดพื้นอยู่หม่องนี้นะปู่เนาะอยู่หน้าเฮียนปู่นี่แหละที่ได้ขยับขยายไปอีกให้ หม่องสถานที่หม่องนี้ให้เป็นที่อันนากราบไหว้ อ่านะปู่เนาะสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หม่องนี้ นะครับ สาธุสาธุเด้อท่านผู้ชมเด้อที่ได้ร่วมบุญนำกัน ครับ อ่าก็ขออนุโมทนาบุญแอด ขอเลขบัญชีหน่อยอ่าอยู่ข้างบนเลยครับผมอยู่ข้างบนเลยครับอ่าที่ผมปักหมุดไว้แล้วครับข้างบนนะ นะครับ อืมผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาซอยกันมาลาดพื้นตรงนี้หน้าศาลปู่ตรงนี้เพิ่นจะยาวถึงนู่น นะครับอ่า เดินมาซอยกันเห็นเห็นนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่า คุณนะยายแล้วก็ขยันขันแข็ง นะครับกวาดมาหันกวาดมานี่ดีดีได้คุณนะ ท่านผู้ชมมอง อืม อืม อืมเห็นไหม เดี๋ยวก็จะลาดตั้งแต่ต้นตรงนั้นนะครับ ฝั่งตรงนั้นนะดินมันยังไม่มันยังไม่แข็งพอนะครับตั้งแต่ต้นตรงนี้เป็นสี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมเนาะตรงรถไถมาตรงนี้ แล้วก็มาถึงประมาณจุดตรงเนี้ย นะครับจนมาจนมาถึงตรง ตรงทางตรงนี้นี่นะ ขั้นขั้นขั้นตรงนี้นะครับตรงนั้นมันยังดินดินไม่แข็งพอนะครับซึ่งตรงเนี้ยฝนมันตกมานี่แล้วตรงนี้เขาเพิ่งจะถม ถมเพิ่มมานะครับ อ่าก็ขออนุโมทนาบุญสาธุ กับท่านผู้ชมสุขูสุคนนะครับเด้อเอออยู่ดีมีแห้ง นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอามาอีกนะครับจะเอามาเพิ่มอีก จะเอามาเพิ่มอีกนะครับซึ่งจะ เดี๋ยวประมาณมันจะขาดจะประมาณสักมัดสองมัดนี่แหละเดี๋ยวผมจะเอาพรุ่งนี้จะเอามาอีกนะครับ อ่า นี่ และจุดจุดนี้นะครับก็ถมดินเพิ่ม ถมถมดินเพิ่มนะครับเพื่อที่ ด้านหลังตรงนั้นก็เป็นทุ่งนาก็ถมเพิ่มนะครับถมเพิ่ม นะครับผม อืม นี่อันนี้คือด้านหลังตรงนี้มันจะมีเป็นเป็นธงหน้าแหละแต่ว่าเพิ่นเพิ่นถมแล้ว นะครับถมเพิ่มอีกนะครับ อ่านี่ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่กระถมมาเพิ่มเห็นปะแต่ก่อนนี่มันมาลงมาไม่ได้เด้ตรงนี้เป็นทุ่งนา เพิ่นกระถมขยายออกอีกนะครับเพื่อที่ให้ท่านผู้ชมเดินมาจอดรถสะดวกสบายนะครับนี่ เห็นไหมเห็นทุ่งนาไหม นี่ครับ ขอบพระคุณมากๆครับผมอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆจากใจจริงๆเลยนะครับผมนี่ ถมถึงนี่ก่อน ตรงนี้ยังเป็นทุ่งนานาข้าวอยู่เดี๋ยวก็จะถมต่อไปจนถึงนู่นบนบางสางญี่ปุ่น นะครับอืม เห็นไหมนี่เพิ่นก็ถมมาถึงนี่แล้วไหม จากศาลปู่อยู่ตรงนี้ถมมาตรงนี้ นะครับอ่า ขออนุโมทนาบุญสาธุอีกครั้งนะครับผมเนอขอให้มุกเจ้าเจริญรุ่งเรือง ดูดีมีแห้งอย่าให้เก็บไข้ได้ป่วย ให้ได้จากปู่ตรงๆสามตัวตรงๆให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันสุขูสุขคนเลย นะครับอ่าขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันหมดนะครับ จากปู่ขุนหาญ นะครับ เนี่ยทางช่องมาวินก็มาป้าต่อยก็มานะครับ อ่าอันนั้นเพิ่นก็หัวตะแล้วหน้าแล้วเขานะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เป็นหนาหน้าหนาหยังนะครับผมเนาะกำลังเห็ดหน้าเห็ดหยังกัน ครับพื้นที่นี้เห็นไหม เนี่ยเพิ่นก็ซอยกันได้ดีท่านผู้ชม นะครับ อืมผู้เฒ่าผู้แก่ประเทศซอยกันครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ เพิ่นหมู่บ้านนี่เพิ่นพากันซอยกันดีดีซอยกันปรับพื้นที่ปรับถนน ให้ดีๆอ่าปรับพื้นที่ให้ลาดดีๆนะครับ นี่ มีฮอตไอ้ ลอตเตอรี่มาขายครับผม ปาดตัวไหนเนาะ
เลือกเอาเลยค่ะเลือกเอาเลย้
โอ ลอตเตอรี่ก็มีด้วยครับผม สาธุสาธุด้วยครับ
จ้าสาธุจ้า
ครับ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ อืม เพิ่นมารวมรวมแรงรวมใจกันดีท่านผู้ชมชาวบ้านนี่ท่านผู้ชม เจ้าเบิ่งว่าโอ้เพิ่นก็ดีขยันเนาะ นะครับ ผู้เฒ่าซอยกันเฮ็ดครับผมซอยกันเฮ็ดครับ ช่วยกันทำนะครับช่วยกันทำ นะครับซึ่ง เข้าเจ้า มาหลายนะครับคนกับมากราบนะครับซื้อไวเมดมาเรียบร้อยเด้อนะครับเดี๋ยวจะได้มาเทปูนนะครับเพิ่นเพิ่นก็สร้างแบบสร้างหยังแล้วกันปูนมันเหียนะครับผมเนาะครับดีลาด ลาดตามแนวไปเลยนะครับฝั่งนี้ยังลาดไม่ได้เด้อเพราะว่ามันมันดินยังมาแห้งยังมาถึงน้ำนะครับ อ่าฟังทั้งพีดินกลางๆเรียบร้อยที่ผมได้อ่าเกริ่นไว้นะครับผมเนาะอ่า เพราะว่าเวลาเป็นหยังคือต้องลาดปูนอยากให้ลาดอยู่เพราะหยังเพราะหนึ่งถ้าเพิ่นอยากมาฟ้อนรำอยากมาบวงสรวงอยากเอาเวทีอย่างมามาเล่นสถานที่บางอย่างปูมันจังสิบ่มันจังจังสิได้บ่ไง นะครับอ่ามันจังบ่ได้บ่ไงหรือไม่มีขี้ฝุ่นนะครับ อ่านะครับผมนะ นะครับก็ขออนุโมทนาบุญสาธุกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเด้อที่ได้ร่วมบุญร่วมหยังกัน คอยนับถือใจเจ้าอีหลีนะครับผมถือว่าท่านผู้ชมนี่ เป็นผู้ใจบุญจริงๆทุกคนที่ได้มาร่วมทำบุญกัน นะครับเป็นผู้ใจใจบุญสุดๆนี่แหละครับว่า ผู้ผู้ผู้นักบุญแท้ครับผมนี่ครับนักบุญแท้ นะครับแดดก้อนสีบาเออไม่อยากให้มาตากแดดกันเออก็ได้เอาสำเร็จให้เลยนะครับ เดี๋ยวตากแดดแล้วจะเป็นร่มกัน อ่า
มันสิเป็นโรคไปได้ทั้งสามตัวเลย
อืมครับ ปู่ขุนหาญนะครับบอกกล่าวเลย คอยแนะนำให้มุเจ้าบอกกล่าวเพิ่นดีกว่า อ่า บอกกล่าวเพิ่นเลยบอกกล่าวปู่ขุนหาญต่อหน้าท่านผู้ชมอยู่ตอนนี้ บอกกล่าวปู่เลยเด้อ ขออนุโมทนาบุญสาธุเด้อที่พูดใกล้ๆมือก่อนครับผม ร่วมทำบุญด้วยสองร้อยค่ะโอเคครับผมตำหมักฮงเพชรเพชรเนาะปลาแดกนงแมนแมนแสบแสบ คนมาจากไม่ได้บอกบัดดีเรื่องอีบัดดีเรื่องบัดดีอ่านเมนเอฟซีครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับ อยากบูชาปู่ขุนหาญติดต่ออำได้ทางไหนโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เบอร์โทรผมจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าแปดสี่สองหกสองศูนย์หกห้านะครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง add ไลน์กันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยจะไปปักหมุดใต้ล่างคลิปเนาะอ่านะครับก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วย นะครับกับปู่ขุนหาญสดสดร้อนร้อนๆครับหนุ่มอาร์มดูเลขที่ต้นไม้หน่อย เผื่อจะได้โชคเอาโอเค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 มีคนบอกว่าหนุ่มอาร์มไอ้ล่ะ เห็นบ่เห็นบ่พระเจ้าเอา
หลายแล้วลูกหลานแบบพูดให้หลายแล้วผู้ให้งวด
เห็นไหมท่านผู้ชม
ลาบในนาบ้าน
ทางจังหวัดกาญมาแล้วกาญจนบุรี
เห็นไหมครับ
จังหวัดไปจังหวัดประจวบมาอีกเขาบอกมาแล้ว
อืม เห็นหรือเปล่า เห็นตัวไหนก็เม้นมาได้นะครับ โอเคครับผม อืม ยกที่หนึ่งแล้ว เสียงดังแป้งมาหนึ่ง อ่าเพิ่นปรับเพิ่นก็เอารถไถมาปรับพื้นที่ดินนะครับเพื่อที่จะวางวายเมตรวางแบบนะครับ อ่าวางว่ายเมตรวางแบบ กันปูนมันไหลนะครับ อ่าพอวางแบบปึ๊บก็จะเอาตีโครงไว้อ่าว่า ว่ารถรถปูนกี่รถกี่รถกี่รถก็ว่ากันไปนะครับอ่าที่เขาวางแบบไว้นะครับผมเนาะ อืม อืม ประมาณนี้กับปู่ขุนหารนะครับ ร่วมบริจาคกันเทปูนน้ำได้เด้อครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมขอลาวแน่จ้ามือนี่ ขอเล่าปฏิ เล่าจังไดเนาะขอขบหัวเล่าจังได อืม
ห้าหก
กับปู่ขุนหารอามพี่โอนเงินช่วยไปเทปูนได้เมื่อเมื่ออีก สักครู่นะครับครับผม
เห็นตัวหนึ่งแล้ว
เรียกแบงค์ลอยเด้อครับผม สักครู่นะคะขอบพระคุณมากๆครับผมคุณพี่สุกัญญาเหลืองทองครับผม
ห้าหกศูนย์
ร่วมทำบุญนะครับสองร้อยโอเคครับผมขอบพระคุณมากๆครับร่วมเทปูนศาลปู่เด้อเมื่อวานเด้อสิบนาฬิกาหนึ่งร้อยบาทนะคะโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับผม อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับผม บ่ได้อร่อย ผมจะจับ เลขใครเอาดีกว่า เอาปะถ้าใครอยากได้ลาว ถ้าผู้ใดอยากได้ลาว คอยจะจับสามตัวให้ อ่าจับสามตัวให้ผู้ผู้ใดผู้ใดผู้ใดมักแน่กดหนึ่งมา อันนี้อันนี้ ไม่ได้เจ็ดซีซี
เจ็ดสี่สี่หรือว่าหนึ่งสี่สี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ ก็แล้วแต่ผู้ชมสิวิเคราะห์เอาโรงเรียนมาวินมานี่
แมนค่ะ โรงเรียนมาวิน
นะครับกับปู่ขุนหารนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมกับศาลเจ้าพ่อ
อ่าขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองกันสุขูสุขคนเด้อเจ็ดซีซีละล่าวนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม มาเป็นยังไงเนาะทาง เอฟ ซี เอาเด็ดๆเด้อน้องเด้อครับผมแบ่งทุกคลิปเบิ้งทุกคลิปขอบพระคุณหลายๆครับผม ใครที่ดูคลิปผมก็ขอให้หมดปลดหนี้ปลดสินกันเลยเด้อขอให้ อ่านะครับกับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหารนะครับผม ดูเลขแบบสระอาวลาวครับผม อ่า อืม แป๊บนึงนะครับผมผม
แม่ เอฟ ซี เพิ่นน่ะบอกว่า
นี่เพิ่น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 กำลังเอาพวงมาลัยออกจากข้อปู
เวลาเบิ่งในคลิปน่ะบ่เห็นหน้าชัด
สายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใครที่ยังไม่ได้มากราบมาไหว้นะครับ พิมพ์ จี พี เอส มาได้เลยเด้อแต่ว่า G แต่ จี พี เอส มันจะไปเข้าทางหมู่บ้านดอนขามแต่เราไม่ต้องเข้าเราเลยมานะครับให้ปักหมุดคำว่าบ้านดอนขามตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะมาถึงที่ปู่ขุนหารโดยตรงเลยนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ไลฟ์สดกันเพียงเท่านี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินชาแนลกับป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วกันนะครับอ่าหนุ่มอาร์มแล้วก็ทางเพจนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงนะครับขอให้ท่านผู้ชมสุขุสุขคนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับจะมาอัปเดตให้ดูเลยหลายๆหลายๆช่วงนะครับผมเนาะอ่ะโอเคครับก็วันนี้ มีอยู่ประมาณนี้ขอให้โชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับพลเดชปั๊บดินครับผมสวัสดีครับ